ก็จะเป็น squat side kick นะคะ ก็จะได้ทั้งลำตัวด้วย แล้วก็เป็นการทำ cardio ไปในตัวนะคะ คือก็จะก็ก็จะเพิ่มอัตราหัวใจของเราให้เต้นเร็วขึ้น เมื่อหัวใจเต้นเร็วเนี่ยก็คือสร้างการเผาผลาญที่สำคัญนะคะที่แม่จีบอกเสมอก็คือการหายใจ หายใจให้ลึกให้แรงเข้าไว้ มันจะทำให้เรามีกำลังในการออกมากขึ้นนะคะ โอเคแม่จีขอเพิ่มน้ำหนักอีกเอ่อ ข้างละสองกิโลทำเหมือน squat แล้วก็ side kick นะคะ โอเค จับเวลานะคะ เริ่มค่ะ ทรงตัวด้วย ลำตัวนะคะ ใช้ลำตัวในการทรงตัว การหายใจ ลึก jump squat ให้ลึกเข้าไว้ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ ให้รู้สึกว่าร่างกายของเรา มันอยู่ใน การทรงตัวตลอดเวลา เดี๋ยวไม่งั้น อาจจะเซได้ ทำอย่างนี้สัก ยี่สิบวิ พักสิบ ทำสี่ถึงหกเซต ทำไปเรื่อยๆค่ะ หายใจให้ลึก ไป